ตัว ทุกท่านอาจจะมีเซลล์มะเร็งวิก็อาจจะมีเซลล์มะเร็งก็ได้แต่ว่ามันยังไม่ออกอาการนั่นเองนะคะ คุณหมอเคยฟังคุณหมอท่านหนึ่งเขาบอกว่า ในร่างคนน่ะมีเซลล์มะเร็งทั้งหมดเลยค่ะเพียงแต่ว่ามันไม่ออกอาการก็คือมันยังไม่อักเสบนั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่มันอักเสบขึ้นมาเนี่ยมันกลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยมันอันตรายมากเพราะมันมีการแบ่งตัว1ต่อ1อย่างรวดเร็วมากเลยแบ่งตัวได้เร็วกว่าเซลล์ธรรมดาอีกนะคะ คนที่เป็นมะเร็งตอนนี้เยอะทุกคนบ่นเหมือนกันหมดเลยว่าไม่มีแรงรู้ไหมคะว่าทำไมถึงไม่มีแรง เวลาคนเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ้าตรวจเจอเร็วนะคะ ก็รักษาได้เร็วบางคนก็บอกว่าให้คีโมครั้งเดียวหายขาดเลยไม่ต้องให้ต่อแต่บางคนต้องให้คีโม2ครั้ง3ครั้งนะคะ อันนี้แบ่งปันเลยเพราะว่าตอนนี้คนใกล้ตัวเป็นหลายคนเลยนะคะตั้งแต่อายุน้อย30ต้นๆก็เป็นแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนคนสมัยก่อนเป็นมะเร็งก็คืออายุเยอะหรือไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะแต่ปัจจุบันทำไมคนอายุน้อยเป็นมะเร็งได้อายุ 40-50 ก็เป็นมะเร็งได้นะคะ ทุกอย่างมันเกิดจากอาหารกินนั่นเอง ทุกวันนี้ทุกท่านว่าเรากินอาหารครบ5หมู่กันหรือเปล่าคะเพราะว่าอาหารการกินในปัจจุบันไม่เหมือนเมื่อก่อนทุกคน รุ่นสมัยปู่ย่าตายายเราจะหุงข้าวกินเองใช่ไหมคะหุงข้าวกินเองเราไม่ค่อยได้ไปซื้อนอกบ้านแต่ปัจจุบันเนี่ยเราซื้อกับข้าวกินซะมากกว่าโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ยิ่งเขาเรียกอะไรนะความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น ไม่ต้องทำกับข้าวค่ะทุกอย่างสั่งได้หมดเลย ยิ่งเราสั่งอาหารมาค่ะเรารู้ไหมคะว่า แม่ค้าเขาใส่อะไรให้เรากินบ้าง สารพัดปรุงสารพัดเครื่องปรุง ที่เรากินเข้าไปแล้วโดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่เรากินซ้ำๆอาหารที่เรากินซ้ำๆบ่อยๆน่ะ กินเข้าไปบ่อยๆบ่อยๆเข้านั่นแหละ มันเกิดทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ได้โดยเฉพาะอาหารปิ้งย่างหรืออาหารที่ใช้น้ำมันนะคะ อาหารที่ใช้น้ำมัน พืชหรือ อะไรแต่ที่เรากินเกินขนาดนะคะกินเกินขนาดหรือมากเกินไปนะคะในการกินอาหารแต่ละวันให้กินแต่พอดี กินน้ำตาลก็กินแต่พอดีกินแป้งหรือกินโปรตีนกินเนื้อสัตว์ก็กินแต่พอดีนะคะ อย่ากินมากจนเกินไปถ้าเรากินมากจนเกินไปเนี่ยมันเกิดการสะสมและหมักหมม มันก็เกิดก๊าซพิษเป็นพิษกับร่างกายนั่นเองแล้วก็ทำให้เซลล์เรากลายพันธุ์ได้นะคะ เพราะนั้นกินทุกอย่างแต่พอเหมาะนะคะปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันเป็นแล้วจะทำยังไงล่ะ เวลาเป็นไปรักษาคีโม เขา เหมือนเป็นการเขาเรียกอะไรคีโมมันคือสารเคมีใช่ไหมคะคีเมเพื่อไปยับยั้งการเติบโตของมะเร็งไม่ให้มะเร็งมันขยายตัวแต่ในขณะเดียวกันพอเราโดนคีโมไปแล้วปุ๊บเนี่ยเซลล์รอบๆที่อยู่เซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็เกิดการอักเสบ เกิดการอักเสบ ไม่มีภูมิต้านทานก็จะลดลงแต่ถ้าเกิดว่าคนยังเป็นหนุ่มสาวอะคนเป็นหนุ่มสาวก็สามารถสร้างภูมิต้านทานได้เร็วสร้างเม็ดเลือดขาวได้เร็วแต่ถ้าคนที่มีอายุเยอะขึ้นมาแล้วเนี่ยโอกาสในการสร้างภูมิต้านทานก็น้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นอาหารสำคัญมากต้องกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทำให้ร่างกายมีพลังงานเพื่อไปต้าน เซลล์มะเร็งแล้วต้านกับคีโมด้วยนะคะอาหารที่เรากินสำคัญมาก เขาบอกว่าให้กินอาหารให้ครบ5หมู่เคยได้ยินใช่ไหมคะ กินอาหารให้ครบ5หมู่ ปัจจุบันทุกคนคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเรากินอาหารกันครบ5หมู่หรืออาหารการกินสำคัญแต่ทีนี้อาหารบางอย่างปัจจุบันเราเลือกไม่ได้อย่างที่บอกว่าชีวิตคนเราในปัจจุบันตอนนี้มันเร่งรีบ เราไม่ได้ทำกับข้าวกินเองเหมือนเมื่อก่อนเราต้องซื้อทุกอย่างพอซื้อทุกอย่างถามว่าเวลาเราซื้อเนี่ย ความสะอาดเราก็ไม่แน่ใจว่าอาหารที่เรา สั่งมาเนี่ยเขาอย่างผักเขาล้างสะอาดหรือเปล่าวันนี้อันนี้เป็นเคส แบ่งปันนะคะ ถ้าผักเราล้างเองเราล้างสะอาดปลอดภัยแต่เราไม่รู้ว่าเวลาเราไปซื้ออาหารจากที่ร้านอ่ะเขาล้างสะอาดเหมือนที่เราล้างหรือเปล่าใช่ไหมคะเนื้อสัตว์ที่เขามาทำอาหาร เขาได้ล้างทำความสะอาด มากพอหรือเปล่าเห็นไหมคะมันสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเราอ่ะมันเยอะแยะมากมายเลยบางครั้งเรา control ไม่ได้แต่ถ้าเราทำถ้าใครนะคะใครสามารถทำอาหารกินเองได้เนี่ยวิถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะวันเพราะวิทำอาหารกินเองนะคะน้อยน้อยมากที่วิจะกินอาหารนอกบ้านนะคะนอกจากว่า กรณีจำเป็นจริงๆไม่มีเวลาจริงแล้วอาจจะต้องไปประชุมนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็จะซื้อกินแต่ส่วนมากวิจะทำอาหารกินเองการทำอาหารกินเองเรา control ตัวเองได้นะคะทำอาหารกินเองทุกวันเลยถ้าเราทำอาหารกินเองเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ อย่างถ้าเกิดว่า วิทำอาหารวิจะใช้เครื่องผงปรุงรสน้อยมากรู้ไหมคะผงปรุงรสนี่แหละอันตรายที่สุดอย่างที่บอกว่าอาหารปิ้งย่างทำไมถึงบอกว่าเป็นสาร ถ้าเราอ่านเขาเรียกอะไรอ่านหนังสืออ่านนิตยสารหรือฟังข่าวเขาบอกสารก่อมะเร็งนะคะสารก่อมะเร็งเกิดจากอะไรอาหารปิ้งย่างไม่ใช่ของสดแล้วไปปิ้งย่างแล้วเป็นมะเร็งไม่ใช่นะคะ ของที่ปิ้งย่างแล้วก่อให้เกิดมะเร็งก็คือผงมันจะมีเครื่องปรุงอะค่ะเครื่องปรุงที่เขาปรุงอะ ใครในที่นี้กินเช้ามา ข้าวเหนียวหมูปิ้งทุกวันบ้างอ่ะสารภาพมาหน่อย <laughs> สารภาพมาหน่อยเช้ามาข้าวเหนียวหมูปิ้งทุกวันมีใครบ้างยกมือหน่อยไม่มีเวลาเลยเช้ารีบไปทำงานแล้วเป็นใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหมูปิ้งมีอะไร หมูปิ้งเครื่องปรุงหมูปิ้งก่อนที่จะมาเป็นหมูปิ้งให้เรากินอร่อยอะค่ะ สารพัดเครื่องปรุงผงปรุงนั่นแหละค่ะพอมันโดนความร้อนปุ๊บอะนั่นแหละมันเปลี่ยนเป็นสารอนุมูลอิสระ สารอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกาย มันก็เลยเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบแล้วเป็นมะเร็งได้ ข้าวเหนียวที่เรากินก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เข้าไปในร่างกายแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทันทีเลย เยอะมาก น้ำตาลก็เป็นอาหารของมะเร็งอีก เวลาเรากินแบบนี้ค่ะ ซ้ำๆซ้ำๆพอร่างกายเรามีสารอนุมูลอิสระเยอะๆ แล้วในเซลล์ในร่างกายเรากำจัดไม่ได้ มันเยอะเกินไปอะค่ะพอมันเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้เซลล์เกิดการอักเสบและกลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็ง นั่นเองที่มา แต่บางคนถามว่าบางคนบอกว่าฉันก็กินหมูปิ้งทุกวันเหมือนกันไม่เห็นเป็นเลย ใช่ตอนนี้เรามี ร่างกายเรายังมีภูมิต้านทาน เรายังสามารถกำจัดอนุมูลอิสระได้ เรายังมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเยอะ ที่สามารถจะฆ่าเชื้อโรคเซลล์เม็ดเลือดขาวนี่มันจะมีหน้าที่คือกินเชื้อโรคในร่างกาย ฆ่าเชื้อโรคได้ต้านทานได้มีภูมิต้านทาน เราก็ไม่เป็นมะเร็งนั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นซะดีกว่านะคะ เพราะนั้นดูแลเรื่องอาหาร ทำอาหารกินเองปลอดภัยใช้ผงปรุงให้น้อยลงนะบอกว่ายิ่งกินอาหารซ้ำๆอ่ะเซลล์มะเร็งมันรับรู้ในสิ่งที่มันกินซ้ำๆจนมันเกิดความเคยชินแล้วมันมีความรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า มันใช่สิ่งแปลกปลอมแล้วมันก็เลยมีการป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเองปุ๊บมันก็เลยกลายพันธุ์นั่นเอง เป็นเซลล์ร้ายเป็นเซลล์เนื้อร้าย แต่กว่าจะออกอาการอาจจะต้องเมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอถ้าเรายังไม่อ่อนแอไม่เป็นไรค่ะพอเราอ่อนแอนี่แหละ สารพวกนี้มันจะ โตนทีเลยอันตรายมากๆและตอนนี้ถามว่าทำไมตอนนี้คนถึงเป็นเยอะก็เพราะอย่างเงี้ยอาหารการกินที่เรากินทุกวันนั่นแหละเลี่ยงไม่ได้นะคะ